นะ มืดหน่อยแต่เอาหน่อย วันนี้ผมว่าไม่ได้ถ่ายต้นไม้แต่คือผมว่าปีนต้นนี้เลย บางทีเนี่ยผมบอกแล้วผมคือเรื่องจริง ในป่าเนี่ยมันคือฟิตเนสอย่างดี เดี๋ยววันหนึ่งกล้ามคุณเนี่ยจะจะเติบโต เพราะคุณได้ออกกำลังกายที่ถูกต้อง ไม่จะเป็น จะต้องไปไปไปเป็นแบบคนอื่นเขาอย่างเงี้ย ว่าคุณไม่มีแล้วคุณทุกข์เปล่าหรอกต้นไม้ไง บ้านคุณมีต้นไม้เปล่าสมมติไม่มีบาร์เบลอ่ะ ใช้ต้นไม้เนี่ยเอาเนี่ย เห็นป่ะ จริงๆมันก็เหมือนระบบในยิมนั่นแหละ บางทีมันเป็นค่านิยมที่แบบว่าเหมาะกับคนที่มีตังค์เยอะแล้วรวยแบบ ไม่รู้ดิถึงผมถ้าผมมีตังค์ เยอะๆนะก็ไม่ต้องเข้ายิม มันดูเป็นแบบไม่รู้ผมแอนตี้ว่ะลูกเหล็กอ่ะ ผมใช้ลูกลูกอิฐ ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าจะเกลียดอะไรนะแต่หมายถึงว่า มันดูไปไม่มันดูเกินตัวไงไม่รู้อ่ะ ต้องไปเสียตังค่าเช่าค่าเช่า ตังค่าเช่าแอร์ค่าเช่า ไอ้เครื่องฟิตเนสเห็นป่ะ เครื่องออกกำลังกายอ่ะทำไมต้องอย่างนั้นวะ ออกกำลังกายทีมต้องเสียตังค์ต้องเสียตังค์แล้วพูดเรื่องเรื่องจริงนะเนี่ย ถ่ายรูปสวยเชียวอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อจะถ่ายรูปว่างั้น คุณมาออกกำลังกายจริงอ่ะ จริงอ่ะมันฟรี ได้หมดนะเนี่ยหลายท่าเห็นป่ะ เนี่ยครับ วันนี้พอหอมคอ ตรงไหนแล้วมาเน้นจุดนะ นะ หอมคอตรงนี้นะในป่า ป่าที่บ้าน หลังบ้านตรง ตลาดนัดป่าม่วงแหละโอเคครับสวัสดีครับอันนี้เป็นหลังบ้านหลังบ้านเราเองหลังบ้านผมเอง อ่ะ